สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ SimpleDays วันธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ปราณบุรี และผมจะพามาดูร้านกาแฟร้านเล็กๆ ร้านหนึ่งที่น่ารักมากนะครับ ชื่อร้านว่า
ปราณ TONE
ปราณTONE และเจ้าของร้านก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลจากเรานะครับ คือรุ่นพี่ของเรานั่นเอง ข้างในจะมีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวติดตามรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
นึกว่าใครโห
อ่าละใครอ่ะ ไม่เราอ่ะใคร
อ๋อสวัสดีครับผมชื่อนัทครับ
มาจากช่องอะไร
SimpleDays ครับ
เฮ้ยช่องนี้กำลังดัง
มี ไมค์ครับ มีไมค์ให้ด้วย
ไม่ครับ ฮัลโหล
จะได้ <laughs> ดูตลกเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
อันนี้คือผมต้องติดไมค์
ติดไมค์ดีกว่าครับพี่ เราจะได้คุยกันรู้เรื่อง
อ๋อ นี่ถ้าไม่พอถ้าไม่ติดไมค์ก็จะพูดแบบอ่ะเจ้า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  พอติดปุ๊บอ้าวสวัสดีครับน้องนัท
เอ้ ยเป็นไง ดูตลกกันเยอะครับ พวกเรา ไปคุยไปนะพี่ สบายสบาย คำถามง่าย
สบายสบาย
ๆ เริ่มต้นด้วยคำถามแรก
จากความแตกต่าง
เริ่มต้นจากความแตกต่าง การเดินทางที่ไม่พร้อมกัน ฝากพี่ตุลแนะนำตัวให้ช่อง SimpleDays รู้จักหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมตุลครับ เป็น เป็นเจ้าของร้านเป็นคนชงกาแฟเป็น คนทำทุกอย่างในร้านนี้คนเดียวครับ
เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ครับ ส่วนหน้าที่อื่นก็ปรับไปครับว่างๆว่างๆก็วิ่งไปร้องเพลง
อ๋อ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ได้ข่าวว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย
อ่า เฮ้ย จริงปะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่รู้ตัวเลย
ผมได้ข่าวมาว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครับฝากด้วยครับ วันที่ สิบสี่ กันยานี้นะครับคอนเสิร์ต
ใช่ครับ
เอ่อปนินเต็มเต็มบ้าน
ใช
คร่บรอบ สิบห้า ปีของพวกพี่เขานะครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีผมไปซนอยู่ในวันนั้นด้วย
อ่า
เดี๋ยว
ซึ่งถามว่าซ้อมหรือยัง
<laughs> ซ้อมยังยังยัง
ยัง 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 อีกเดือนหนึ่งจะเล่น ยังไม่ได้ซ้อมนะครับ
อ่า แต่ทันแน่นอน
คิดว่าแหละ
เพราะเขาจองฮอไปแล้วยังไงก็ต้องทัน
เออยังไงก็ต้องทันนะครับ ก็ใครที่มาดูเทปนี้ก็ พวกคุณใจเด็ดมากที่ซื้อบัตรไปดูนะฮะ
ครับผม ยังไงฝากช่วยกันกดบัตรด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้พี่กำลังทำเมนูอะไรอยู่ครับ
เดี๋ยวพี่กำลังจะชงชา ซึ่งจะเป็นชาที่จะเป็นเมนูใหม่ที่จะปล่อยเดือนหน้า
อ๋อ
ให้น้องนัทได้ชิมนะครับ
นี่เรียกว่า Exclusive นะฮะแก้วแรก
ครับ คือ
ก่อนขายจริง
คือคือถ้าเรียกง่ายๆว่าเป็นหนูทดลองดีกว่า
กันครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นชาแบล็กอัสสัมนะครับ
อ่า
แล้วก็มีเป็นกุหลาบฝรั่งเศส
อ่า
อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปผสมผสมผสมอื่น เดี๋ยวลองมาชิมกันดูนะฮะ
จัดไปฮะ
อันนี้ก็จะหกเลยเทอะนิดนึงนะครับ
อืม
ก็ เดี๋ยวจะมีเครื่องดื่มตัวอื่นอีกให้ได้ชิมกันก็จะมี ทั้งกาแฟทั้งชาชาเขียวอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะลองชงให้ดื่มหลายๆตัว
อ๋อ ตาแข็งแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องขับรถไปชุมพรต่อ
มัน คือคุณถึงแน่นอนชุมพรอ่ะ แต่ไม่ได้เกี่ยวอะเครื่องดื่มผมหรอกเออถึงแน่นอน
ถึง ถึงกี่โมงก่อนไกลเหลือเกิน
ก็
อีกสามร้อยกว่าโล เรียกได้ว่าละเมียดละไม
ใครที่มีโอกาสแวะมาที่ร้านปราณTONE นะครับ ต้องบอกเลยว่าเครื่องดื่มทุกแก้วออกมาจากความตั้งใจของพี่เขาจริงๆ
หืม หอมมากเลยครับพี่ หวานกำลังดี
มันจะ เน้นความหอมของชาแต่ว่ามันก็จะไม่ได้หวานมาก
ใช่ แล้วก็มันจะมีกลิ่นพีช
อ่า
ปลายๆ
ใช่
คือ แวบแรกที่ดื่มดื่มเข้าไปเนี่ยมันเป็นชาก่อนพอเราแบบ อมไว้ในปากเนี่ยมันจะกลายเป็นกลิ่นพีชสวนขึ้นมาแบบขึ้นจมูกหอมมากเลยครับพี่อันนี้
อืม
แจ๋วเลยครับร้อนๆนี่สดชื่นเลย
เย็นใส่น้ำแข็งให้มาร้อนอะไรล่ะ
ไม่หมายถึงอากาศมันร้อนๆเรา
อ๋อ
ดื่มเข้าไปแล้วมันสดชื่น
โอเค
ออกไปทางรายการตลกซะแล้ว
ไม่ เออมันต้องมีกันบ้างเดี๋ยวจะเหงาไป ดีใจที่ชอบครับ
แจ๋วเลยครับ
ครับ
แล้ว อะไรอะพี่
อะไรอ่ะ
คือที่อะไรที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของร้านเนี้ยครับความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยพี่ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าแบบคือพี่อะจากหนุ่มกรุงเทพอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมเป็นหนุ่มที่นี่
เอาเหรอ
ไม่ไม่ก็คือจริงๆก็ไปเรียนอยู่กรุงเทพนั่นแหละอ่าเสร็จแล้วก็
อ่า
ด้วยความที่ตอนนั้นคุณพ่อเขาทำเขาเป็นผู้ก่อตั้งถนนคนเดินนะเนาะ
อ่า
ตรงตรงตรงแถวบ้านเรานี่แหละถนนคนเดินปราณบุรีนะครับ แล้วก็ เราก็เลยอยากเอ๊ะอยากมีไอเดียอะไรบางอย่างแล้วอยากมาลองทำอะไรที่บ้านเกิดอะไรเงี้ย ก็ตอนแรกเริ่มจากการทำของที่ระลึกก่อน
อืมอย่างพวกเมิร์ดที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ในร้านพี่ใช่ไหม
อืม ใช่ เริ่ม
เสื้อกาแฟเข็มกลัด
ใช่ครับเริ่มจากทุนเล็กๆอะไรเงี้ย
แล้วก็ โน้ตบุ๊ก
เออก็ก็เริ่มแบบเริ่มจากตรงนั้นเริ่มแบบเออเราอยากมีไอเดียมี story บางอย่างที่เราอยากเล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยหยิบมาลองเล่นลองทำดูแต่ก็ไป
อืม
ทำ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 หยุดหยุด มาได้สักพักหนึ่งจนแบบอ่าเราอยากมีแบบเป็นร้านเป็นจริงเป็นจังแล้วเราก็มาเช่าที่ตรงนี้
อืม อ๋อ
เออแล้วก็ทำร้านแล้วก็ด้วยความที่กาแฟเนี่ยมัน มันเป็นอะไรที่เรากินอยู่แล้วทุกวัน เออเราก็เริ่มจากแบบเรียนรู้จากพี่ๆน้องๆที่กินกาแฟเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
ไป ลักจำความรู้เขามาแล้วก็มาลองชงเองที่บ้านหรืออะไรเงี้ยแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่า เออมันเข้ามาอยู่ในชีวิตเรามากขึ้นเรื่อย
ก็เลยขายซะเลยว่าง่าย
ๆก็เลยก็เลยไม่เชิงว่าอยากขายซะเลยเราแค่รู้สึกว่าพอเวลาเรากลับมาบ้านแล้ว มันเปิดร้านขายของที่ระลึกธรรมดาเนี่ย มันเหงา
อ๋อ
เรารู้สึกว่ากาแฟมันเหมือนน้ำเชื่อมสัมพันธ์บางอย่างที่แบบว่าเออเราอาจจะมี community เล็กๆบางอย่างที่นี่ก็ได้
อ่า
เหมือนช่วงชีวิตที่เราหายไปจากที่เนี่ย เราก็อยากจะกลับมาตรงเนี้ยแล้วเราก็อยากเออเราอยากมีเพื่อนเพราะเพื่อนเราก็
อ่า
เพื่อนที่นี่เราก็เติบโตไปไหนตอนไหนหมดแล้วเนาะ
อืม แล้วเหมือน ที่ผมเข้ามาเนี่ยก็จะเจอลูกค้าที่เป็นพี่ๆที่เขาอยู่แถวนี้
อืม
แล้วก็จะมาก็จะรู้จักกันก็เหมือนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้อะไรเงี้ยคุยกันนิดๆหน่อย
อืม ใช่แล้วก็เหมือนประมาณว่าบางคนเขาก็มาแล้วเขาก็แบบจริงๆเขาก็เข้ามาเพื่อคอมเมนต์เราเหมือนกันนะอะไรที่มัน ไม่ดีหรืออะไรเงี้ย
ๆอ่า
เออ
เราก็ได้ feedback กลับมาด้วย
ใช
ใน่การทำร้าน
ใช่ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของมันแหละก็คือจริงๆแล้วก็ก็แค่แบบ อยู่เฉยๆแล้วมันขายของเดียวแล้วมันเหงา
อ๋อ
ก็เลยทำกาแฟซะเลย
แจ๋วเลยฮะสุดยอดฮะ
ครับ ประมาณนี้ฮะ
ช่วยแนะนำเมนูของทางร้านให้หน่อยครับเราจะเริ่มต้นกันจากเมนูกาแฟแล้วกันครับที่เป็น
ครับ
ตัวชูโรงของทางร้านครับมี
อ่าจริงๆกาแฟเราก็จะมี หลักๆเราจะใช้เม็ดจากแม่แดดน้อยนะครับ ก็จากไร่ของคุณอาเทน
อืม
นะครับเป็นหลักก็จะแบบว่ามีทั้งคั่วเข้มแล้วก็มีคั่วกลาง นะครับอันนี้คือก็คือจะจะเป็นตัว
อ๋อ
base กาแฟของที่ร้าน
อ่า
แล้วก็จะมี drip
อันนี้ก็คือ
กาแฟ drip มากมาย
ที่พี่ชอบแล้วก็เลือกซื้อมาเพื่อเอามา
ใช่ก็จะมีหมุนเวียน
ไว้ใช้ที่ร้าน
หมุนเวียนกันไป
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะว่าผมสังเกตจากบริเวณตู้นี้เลยครับ
ซอง
เป็นกลายเป็น display ไปเลย
อันนี้ก็จะ
น่าจะมาจากหลากหลายสถานที่มาก
ใช่ แต่ว่าก็จะเป็นส่วนน้อย ส่วนน้อยที่ได้กินนะครับ ก็ก็ก็เลือกเลือกมาแปะๆเท่าที่พื้นที่มันมี
อืม
แล้วก็แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นกาแฟที่แบบเหมือนมีส่วนผสมของผลไม้
แล้ว อ
อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นเมนู
ืม อ๋อ
signature อย่าง มะพร้าวอย่างสับปะรดนะครับ แล้วก็พวก seasonal ก็จะมีอย่างพวกมะเฟือง หรือมังคุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อืม
แล้วถ้าคนที่ไม่ทานกาแฟจะมาร้านพี่อะครับมีเมนู
อ่า
อะไรที่จะ รองรับสำหรับคนที่ไม่ทานกาแฟบ้าง
ก็สำหรับคนที่ไม่ทานกาแฟเราก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นมัทฉะ
อ่า
แล้วก็มีชาไทย
อ่า
อ่าก็จะมีมีให้เลือกดื่มกันเหมือนกันรวมถึงจะมีพวกชา นะครับที่
อืม
ตะกี้ให้น้องนัทลองชิมดู
ผมลองแล้วอร่อยมากครับ
อืม
แล้วก็ทางร้านก็ยังจะมีขนมด้วยซึ่งจะสลับสับเปลี่ยนไปใช่ไหมพี่
ครับก็จะมี
ไม่
อ่าหลักๆก็จะมีตัวนี้
คาราเมลพุดดิ้ง
อ่า ใช่จริงๆมันมันคือคาราเมลคัสตาร์ดเขียนผิด
อืม อ๋อ
มันเนื้อมันจะแน่นๆเป็นเป็นแบบคัสตาร์ดอ่าเดี๋ยวก็จะให้ ลองชิมน้องนัทลองชิมดู
จัดไปฮะ
นะครับ ก็ขนมก็จะมี
ก็
ติดตู้ไว้เล็กๆน้อยๆนะครับ <coughs> วันไหนอารมณ์ดีก็จะทำก็จะทำเพิ่มเติม
อ๋ออันนั้นผมเคยลองชิมแล้วที่พี่เข้าไปที่กรุงเทพแล้วพี่แล้วพี่ถามว่ามีใครอยากรับขนมไหม
ใช่ ใช่ทุกคนก็จะเป็นหนูทดลองให้ผมไป
อันนั้นเป็นเป็นเลมอนอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้พี่
เป็นเลมอนเค้ก
อ่า
อ่าเลมอนเค้กกับตัวเค้กชาเขียวที่จะทำไปแบ่งๆทุกคนกิน
เออ
ทุกคนในทุกคนในวงก็จะโดนหมดนะครับ
เดี๋ยวกันหมด ตากล้องก็ได้ก็ได้กินด้วยเพราะว่าซื้อไปให้ตากล้องกินด้วยวันนั้น
เออ นี่ตากล้องก็สามารถบอกได้ว่ากินได้หรือกินไม่ได้นะฮะ
ตากล้องบอกกินได้
อ่า
กินหมดด้วย
ได้ยินดังนั้นก็อุ่นใจ
แล้วกลุ่มลูกค้าของทางร้านพี่อะครับที่เข้ามาอุดหนุนพี่นี่เป็นคนพื้นที่ที่ปราณบุรีหรือว่าเป็นแบบนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนมาพี่
อืม ก็จะมีทั้งสองกลุ่มเนาะ
อ่า
ก็ก็เราอยู่ในช่วงในช่วงตั้งไข่อะ ก็จะเริ่มมีแบบ
อ่า
มีคนพื้นที่บ้างที่แบบว่าเหมือนประมาณแวะเวียนมากินจนกลายเป็นลูกค้าขาประจำแล้วก็จะเริ่มเป็นแบบเหมือนค่อยๆส่งปากต่อปากกันต่อไปอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้กลุ่มใหญ่มาก
อ๋อ ครับผม
อ่าแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะยังมีกลุ่มนักท่องเที่ยวแหละที่แบบวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแวะมากัน
อ่า
หรือจากหัวหินขับเลยมาหน่อยตั้งใจมา
อ่า
กินอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ก็จะครึ่งครึ่ง
ฝากด้วยครับ
ครับ
ใครแวะมาเที่ยวหัวหินหรือแวะมาเที่ยวปราณบุรีก็ฝากร้านปราณTONE ไว้ในอ้อมใจด้วยครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนมาแต่ว่าเช็คในเพจก่อน
เออ
เพจปราณTONE ทั้ง Facebook แล้วก็ IG นะครับวิธีสะกดก็คือปานภาษาไทยส่วนโทนเนี่ยสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
T O N E ที่เขาจะเอ่อ โพสต์วันที่เขาเปิดวันที่เขาปิดไว้เพราะว่าบางที
ลง
ผมก็ลักพาตัวพี่เขาไปทำงานเหมือนกัน
คือคือก็ใช้วิธีลงเป็นเดือนเดือนเวลาเวลาใคร
ครับ
plan จะมา ก็จะได้สะดวกหน่อย
อ่า
อ่าอะไรประมาณนั้นครับ
ยังไงก็ลองเช็ควันเปิดปิดดูก่อนแล้วก็ถ้าเกิดวันตรงกันก็ฝากเลยครับแวะเข้ามารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าเกิดสำหรับคนที่รักเมนูกาแฟนะครับ
หรือถ้าจะผิดหวังก็ฮึบไว้ฮึบฮึบไว้ก่อนนะครับ
<laughs> คือไป
แบบออกออกนอกร้านไปแล้วไปกรีดในรถก็ได้ครับแต่ขอให้มาชิมก่อนนะครับ
สู้ๆนะ อืม
ขอบคุณครับ
การทำร้านกาแฟทำยากไหมพี่
การทำร้านกาแฟทำยากไหมคือถ้าในมุมที่ในมุมเราอ่ะเราไม่ได้ทำเพื่อธุรกิจจริงจังขนาดนั้นแบบยอดต้องเท่านี้เท่านี้
อืม อ่า
คือก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเราอยากทำเป็น community เนาะ
ครับผม
อืมฉะนั้นเราก็จะรู้สึกว่า มัน มันก็ยากแหละ ต่อให้มันไม่เป็นเชิงธุรกิจก็ตามมันก็ยาก
อืม อ
เพราะว่ามันมันมีส่วนที่เราต้องต้องทำหลายๆส่วนทั้งส่วนของหลังบ้านอย่างเช่น
ื ม อ่า
เราต้องมาตั้งเช็คทุกวันว่าแบบอะไรหมดอะไรขาดอะไรเหลือบ้างเช็ควันหมดอายุเช็คอะไรก็อันนี้คือส่วนสต็อกส่วนพวกคุณภาพของอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ
อ่า
เออก็ต้องเหมือนจากแต่ก่อนอะ เราจะใช้วิธีจำ จำอยู่ในตัวเราเนี้ย
อ่า
ทุกวันนี้ก็เลยต้องแกะออกมาเขียนเป็นเป็นลายลักษณ์อักษรและว่าอะไรเราใช้วัต
อืม
วัตถุดิบส่วนผสมเท่าไหร่อะไรเงี้ย
พูดง่ายๆก็คือเหมือน เราต้องสร้างระบบมันขึ้นมาสำหรับร้าน่เราเพราะว่า
ใช
เอ่อบางทีความจำอ่ะมันมันไม่พอ
มันไม่ใช่มันไม่
เราไม่ได้ทำเรื่องนี้เรื่องเดียวใช่ไหมเพราะเรายังทำเรื่องอื่นด้วยแล้วก็เราก็ใช้ความจำไปกับหลายอย่างนะครับ
ใช่ ใช่
ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเริ่มหรือ เริ่มไปแล้วแล้วมีปัญหาคล้ายๆกันก็ลองสร้างระบบมันขึ้นมาเพื่อให้ระบบมันทำงานควบคุมไปอีกทีหนึ่งมันก็น่าจะ
อืม อืม
ช่วยทำให้ธุรกิจมัน โฟลว์ไปได้มากขึ้นครับผม
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าหลักๆไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแบบจริงจังหรือว่าทำประมาณเนี้ยสิ่งที่มันต้องมีเลยคือมันต้องมีระบบ
อ่า
เราอะซึ่งยอมรับเลยว่าเราเป็นคนไม่ได้มีระบบระเบียบอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราก็ยังต้องพยายามทำเพราะว่าถ้าไม่ทำ มันจะเหมือนมันจะไม่เสถียรอะ
อ่า
เอออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้
อ่า พูดถึงสินค้าที่พี่ตุลออกแบบ
อ๋อ
ต้นจาก ก็
ก็จะ สินค้าที่ออกแบบหลักๆก็จะมีเสื้อ มีแก้วน้ำอ่าอะไรอย่างนี้จริงๆจะมีพวกแบบสมุดและโปสการ์ดด้วยนะ แต่ว่ามันก็เหมือนต้นทุนในการผลิตอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยมีแต่เดี๋ยวไว้ค่อยทำใหม่อันนี้ก็จะมีเป็นล็อตเก่าๆอันนี้ก็เป็นถุงผ้า อันนี้ก็จะวาดเองลองสกรีนอะไรเงี้ย
นี่นะครับเท่มาก
ง่ายๆ คือ character ได้มาจาก character จริงๆจะมีสองอันมีเป็นคุณลุงปลาหมึกกับคุณป้าสับปะรดซึ่ง character เราได้มาจากพ่อกับแม่เรา
ลุงหัวปลาหมึก
เออ
เท่ฮะ
ก็ อ่าไอเดียของที่ระลึก มันเริ่มมาจาก เราทำงานสายกราฟิกใช่ไหมสายออกแบบด้วยสิ่งที่เราจะทำงานคู่กับเวลาเราทำงานเนี่ยมันจะมันจะต้องทำงานคู่กับเรื่องสีแล้วก็จะมี
ครับผม
ชาร์ตสีประเภทหนึ่งที่เขาเรียกว่า Pantone
อ่า
เออ เราเลยเอาเรื่องของสีอะไปจับกับความทรงจำเราตอนเด็กๆเช่น
อ๋อ
เราเห็นปลาหมึกแดดเดียวที่ตากตรงปากน้ำปานเวลามันตากแดดจะเป็นสีแบบอมม่วงๆหน่อย
อ่าครับ
อะไรอย่างนี้สับปะรดพันธุ์ปัตตะเวีย
อ่า
ที่ขายที่บ้านเราสีมันเป็นประมาณนี้เราก็เอา ไปจับกับความทรงจำเราแล้วก็ทำเป็น pattern เหมือนเหมือน concept มันคือเหมือนภาพซ้ำที่มันเกิดขึ้นในหัวเราอ่ะ
อ๋อ เพราะว่าที่ผมเห็นเนี่ยมันก็จะมีในร้านพี่ก็จะมีแบบปลาหมึก
อ่า
มีแบบสัตว์ทะเลมีสับปะรดเนี่ยปลาหมึกกับสับปะรดคู่กัน
เออ ใช่ แล้วก็จะมีพวกแบบอย่างพวกบ๊ะจ่างอะไรเงี้ยก็คือแถวเนี้ยก็จะเป็นแบบ
อ๋อ เมืองทำบะจ่างเลย
ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเขาก็ทำบ๊ะจ่างกันทั่วประเทศ เออ
เนี่ยก็แบบ
มัน
ของขึ้นชื่อของแถวนี้ไง
มันไม่เชิงของขึ้นชื่อหรอกแต่ว่าเราโตมาด้วยความที่แถวเนี้ยเป็นแบบชุมชนคนจีนแหละ
อ่า
อ่าก็
ครับ
ก็พอถึงเทศกาลแบบไหว้บ๊ะจ่างหรืออะไรเงี้ยเราจะเห็นอาม่า อะไรเงี้ยออกมานั่งทำบ๊ะจ่างกันเรารู้สึกว่าเออไอ้พวกเนี้ยมันแบบ
อืม
เป็นแบบเรื่องราวในความทรงจำเรา
อ่า
อ่าอย่างเงี้ยเราก็เลยหยิบมาทำ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นเรื่องของของที่ระลึกที่เราทำอะไรเงี้ยครับ
จัดไปฮะ
มันเลยกลายมาเป็นไอ้แท็กของร้านที่เขียนว่า Colors of Memory
อ่า
อืม แล้วก็มันก็จะเชื่อมโยงมาสู่ไอ้พวกกาแฟต่างๆเมนูเครื่องดื่มที่มันเป็นแบบเหมือนถ้าเราไปจับคู่กับสับปะรดเราก็จะตั้งชื่อกาแฟว่า Coffee Yellow อะไรเงี้ย
อ่า
เอาให้เข้าใจง่ายๆเลยว่าแบบอย่าง Apple ก็จะเป็นแบบ Coffee Red อะไรเงี้ย
อ่า
ก็ก็ไปตามสีของมันเลยตามสีของผลไม้
ถ้าแบบ เอ่อมะพร้าวก็เป็น coffee white อย่างนี้
ใช่
อ่า
ใช่ก็จะก็จะประมาณนั้น จะได้ไม่ต้องแต่คือแต่ก่อนเราตั้งชื่อแบบอะไรให้มันยุ่งยากตอน
อันนี้ก็มี
หลังๆเราก็ตั้งง่าย
Coffee Purple ด้วยเป็น
ๆเออ
Mangosteen
ใช่
มังคุดนั่นเองนะฮะ
ออกเสียงดีๆนะ
Mangosteen นะฮะ
mango
Steen
อ่า ครับ
โอเค
ก็ก็จะมีกาแฟมังคุดก็จะเป็น seasonal ไป
อ่า
มะเฟืองเนี้ยก็จะเป็น seasonal ไป
อ่าเป็นฤดูไปนะครับถ้าเป็นเออสนใจทำกาแฟทุเรียนบ้างไหมฮะ
ไม่กิน ใครเอาทุเรียนเข้ามาในร้านตีมือแตกกันนะ
ให้พี่ตุลฝากผลงานหน่อยครับไม่ว่าจะเป็น
โอ้โห
เรื่องร้านเรื่องช่องเรื่องวง ตามสบายเลยครับพี่
โอ้ฝากยากฝากเย็นเหลือเกินเพราะไม่มีอันไหนทำแล้วมันจริงจังสักอัน
จริงจังนี่แต่วงเนี่ยจริงจังสิบห้าปีแล้วพี่
อ๋อเออ ก็ ก็ฝากร้านเล็กๆร้านนี้แล้วกันครับใครแวะมาแถวนี้อยากมาดื่มกาแฟนั่งพักชิลๆหรือว่านั่งเล่นมุกตลกโปกฮาก็ได้ครับ มานั่งอ่านหนังสือหรืออะไรก็ได้ครับที่ร้านเรามีครบทุกอย่างขาดอย่างขาดไม่กี่อย่างครับขาดแอร์ขาด Wi-Fi อ่าขาดที่นั่งสบายๆครับก็ ขาดนิดหน่อย
ไงวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่ตุลมากครับแล้วเดี๋ยวยังไงมีโอกาสหน้าแวะเวียนมายังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับร้านปราณTONE
ครับ
ครับถ้าแวะมาแถวนี้แถวปราณบุรีก็แวะมาชิมกาแฟอร่อยๆกันได้ครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนมาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ช่องให้ผมด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตุล
สวัสดีครับ
นี่ครับผม เป็น โดนัทนะฮะสอดไส้ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูครับ อืม กรอบเกลียวเคี้ยวโปเต้
เนี่ยครับกรอบกรุบ
มันจะมีเส้นบางๆกั้นอยู่พี่
ระหว่างกรอบกับไหม้